สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Earn Cash นะในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปมาใหม่นะครับ แอปนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าแสน ครั้งนะครับ ให้ดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ปี หกห้า อ่ะตัวนี้เนี่ยหลายๆคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกว่า จ่ายแล้วก็ถอนค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าอืม อ่ะมาดูในส่วนของ หน้าล็อกอินนะครับ มันก็จะมีล็อกอินตัวนี้เนี่ยขึ้น เจ็ด วันนะครับ อันนี้เนี่ยผมเพิ่ง ล็อกอินวันแรกนะครับ ได้ ห้าร้อย คะแนนเท่ากับ ห้า สตางค์ แปลว่า หมื่น คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ล็อกอินวันที่สองเนี่ยจะได้ แปดสิบ สตางค์นะครับ หรือคิดเป็นก็แปด อ่า แปดพัน เหรียญนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า จะได้ แปดสิบ สตางค์ก็คือ วันที่สอง แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับ มันจะมีหมุนวงล้อนะ อืม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้อะไร มันให้หมุนเฉยๆแล้ว อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรละ Lucky Wheel ลองกดดู โฆษณาเด้ง อืม ไม่มีอะไรนะครับ ได้ อ่า ส่วนคะแนนหาอย่างอื่นก็คือ การโหลดแอปมานะครับ แล้วก็ มันทำภารกิจอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ถามว่าคะแนนหายากไหม ก็น่าจะ ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยสมัครเนี่ย จะได้ อ่า จะได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแอปเนี่ยผมโหลดมาเกือบทั้งหมดละ อ่ะ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเนี่ย จะได้อยู่ ห้าพัน คะแนนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โค้ดไว้ให้ โอเค ในส่วนของการถอนมันมีเงื่อนไขนะครับ ก็คือ ต้องเชิญเพื่อนหนึ่งคนนี่แหละ อันนี้ปัญหาใหญ่เลย อ่ะ ถ้าใครมีสองเครื่องเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันได้ยากอยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อืม เดี๋ยวผมถ้าได้ถอนเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึง ว่ามันจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่า หลายๆคนเขาถอนเขาบอกว่าจ่ายเร็วนะครับ แต่ติดเงื่อนไขอย่างเดียวคือต้องเชิญเพื่อนหนึ่งคน นี่แหละปัญหาใหญ่ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว หาได้ถอนเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึง ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ